ลืมลืมเลย
ในยามที่ท้อแท้ ก็เพียงแค่คน จะคิดถึง ในยามที่ชีวิต
เดี๋ยวปุ้ยตามแกอีก
ก็เพียงมีใคร ปลอบใจ
อยู่เลย
สักคน
กินอะไรกินน้ำด่าเนี่ยกินข้าวก็ข้าวกินข้าวพอแล้วนะ นั่งเรื่องก็อย่างหาดอกแล้วก็นะเรื่องก็อย่างเละนั่งเรื่องประเทศได้ยัง นั่นแกก็เหมือนเหมือนดมเหมือนดมเหมือนดมดมได้กันอย่างเละอยู่อ่ะ
ฉันได้เริ่ม ต่อสู้
นั่นมาใครกินเลย
หนทางไกล
หลังหลังที่กันมากันเนี่ย เออหลังหลังคือกาเจ็บตัวกาเจ็บกันเพื่อน
ให้ชีวิต
เออ
ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ
เออต้องเล่นไงดังเดี๋ยวเล่นไงดังเขา
นี่นั่นแหละ
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
เกปีโรเนาะเกปีโรวัน วันนัดจังหวะเนี่ย ปีเดือน น้องไว้จัด
พี่น้องกี่คน
เป็น
พี่น้องไปคนซึ่งยังกี่คน
อันนั้นตายเลยโรคเลยอ่ะ
เนาะ แกเป็นคนที่อะไร
แกคนปีเดือน
คนที่เมือง คนเราเมืองอะไรลูกอะไร
ตามไม่ใหญ่ โตนี่แกโยราจันทร์กันไม่ใหญ่ก็ไม่อย่างนี้อะไรไปนั่งกันใช่ไหม ฮะ เรา การ แกเจ็บเจ็บหลังเจ็บเจ็บได้บ้าน
เจ็บได้ไหม
ให้ชีวิต
ไม่ไปโรงพยาบาลไม่โรงพยาบาล
ใจ
ในชีวิตไม่กล่าวที่เลิก
เราเราไว้แกแกแกเริ่มด้วยกันอันนั้นนี่กับป้าเราคนเลยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ให้ฉันได้ไหม
เริ่มทำ
หยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
ก็แกตามเยอะแต่แกตามนุ่มจีนตามนุ่มว่านได้
ไม่
นุ่มจีนยับนุ่มจีนได้แต่เล็ก ต้นตามหาชีไปได้ยาตามไปได้หรือต้นตามติดต้นจอไป
มัน
นายโยนนายโยนต้นตำได้อาชีนายโยนต้นตำได้อาชี ตั้งแต่เด็กต้นตำตำเลย
เด็กเรียกลูกจีนเรากับเราอยากแกเหยียกเราก็ยก
แต่เด็กยายทำไม่ได้บ้างอ่ะ
ลูกโกงลูกป้าแกลูก
ไก่ไก่ได้บ้างไหมปลูกป้าปลูกได้เออ
นี่ใจกันนี่ใจอารมณ์แกอารมณ์แกปัดปืน
อารมณ์แกดีแกด่าเรื่อง
ตั้งแต่เด็กเลย
โอ้ยอันนี้หม้อหลังแย่
หม้อหลังแย่
โอ้ เติ้ลมีบุญ เติ้ลมีบุญ
อันไปเกิดก็ได้ว่าไปมาเบียร์ตามมาใหญ่โอ้นี่ โอ้เบียร์ไหนป้าไม่ได้ร้านแต่เด็กก็ได้มาเลยเรา
ไปเลยเดือนเลยวัน
เราเกิด
ได้โยยืน
แกเป็นหมอล่วงมาแล้วนะ
ไม่นี่ไม่ใช่หมอล่วงนี่เด็กนัวก็ว่าไปขึ้นทะเบียนเนี่ยซึ่งก็ป่วยอยู่กะเกเกตั้มไม่ไกลได้ซึ่งว่าอย่าตั้มไม่ไม่เออยึดเลยนะแกช่วยคนในบ้านนะ
พอลัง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 
ไม่แก่เราไม่แก่เราแกขึ้นทะเบียนแล้วก็ว่า
เอออย่าให้เขาโกนเลยนั่นดู
เออไม่แก่เราขึ้นทะเบียนแล้ว
โกน แกไปได้ครับเจ้าไม้เนี่ยมันเคยเกิดเลยเบื่อแกไปให้เจ้าไม้เจ้าไม้ไม่มาเจ้าไม้ว่าตึงไปตั้มตะปีจันนี่ให้ตะเกมาตั้มตั้งแต่อันนี่
ปลาไม้
เกตั้น
ไม้ใหญ่ไม้เปลี่ยน
เติ้ลแหน่เด็กในยุเลยที่ แหน่เด็กในยุอ่ะเด็กในยุให้อายุยืนนะได้ทำตัวกัน
โอ้ก็เรียน
ต้นกินอะไรเลยของอะไรต้นไม่กินมา
ตรงไหนเอ็นบ้างเลยมั้ย
ครับ
ของเธอจอบกินไหมโลกกินเองไหม
ผมจะพาไป วายในอินเทอร์เน็ตนะ
โอ้เด็กเด็กกันโลกินเองไม่เคยเจอเลยหรอกป้ากันโลกินเองโล
ถ้าเด็กเล่นอินเทอร์เน็ตไอ้เด็กมันเข้าไปเลยได้เลยครับคนอายุยืน ตำบลชุมพล
เก็บเก็บโลกโลกเพื่อเก็บโลกเลยโลกลีปลีโลกได้กินเปรเด็กกัน นี่เวิร์ดนี่เวิร์ดเวิร์ดทำปีเดียววันมานี่ แกไปโลกที่ยางซึ่งแม่ไปโลกว่าอีเตอร์ปลัด
อายุวันลูก
ซึ่งเมื่อหน่ะเมื่อนี่หว่านี่เนี่ยเออไอ้แกโลกตั้งเดี๋ยวว่านี่เนี่ย แกได้ออกกำลังกาย
ซึ่ง ซึ่งนี่
นาเบื่อไหนยัดบานโลกันเนี่ยจะลั่นนาเบื่อนี่
การนอนว่าคำเด็กนวลตัวตันเลยมั่งเดี๋ยวอยู่มันมา
มันก็ขับ ไม่นะซึ่งแกตื่นไป
แกตื่นกับเราตีตีออกหลังตีกับตีเจ๊
ไม่ไม่ใจแกไปตื่นตีที่ร่องเลยแกนอนไม่รับ
ไม่
ไม่นะ ครับ ได้ได้ครับ
โยกผลนี่แน่นี่แน่ตอนนี้
อ๋ออันเอาได้เลยได้เลยได้เลย
ทางอื่นเราประวันเราเลย
ตามนี้
ง่วงมาเดี๋ยวไม่ใหญ่ยกยกแบบนี้ยก อะไรเนี่ย
เตือน
ไม่ใช่มาที่ก้อยก็ตามอยู่แต่ทุก
ครับเตือนเจ็บกายไม่บายมั้งไหม มีโรคประจำตัวมั้งไหม
รู้ยัง
โรคประจำตัวเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เป็นไอ้ ไอ้ความดัน
อ๋อความดันธรรมดาคนก็ไม่เป็นความดันเจ้ย ถ้าไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานเจ้ย ถ้าไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานนั่นเจ้ย เป็นมั้งไม่เปลือยนั้น
จ่ายความดันจริงเยอะเนี่ยไปเดินอยู่น้อยหน่อย
กินยาประจำนะ
กินยาประจำเลย
ครับครับ
ไปดุเดือน
ไม่ไม่ปลือไม่ปลือ
แต่หนังนักก็ไม่ขึ้น
แกเปลวยาอยู่
โอ้ไม่น้ำน้ำหนักขึ้นไม่ใจดีแล้วขึ้นมากไม่ใจดี
ไปหวานดีก็ไป
นี่นี่ นี่ตั้งใจไปไหน
ตั้งกินนี่เราก็
นี่ นี่ว่าตั้งไปให้เนี่ยยวนเนี่ยได้ ไม่เราไปตอนนี้กี่โมงกี่โมงวานเลยวะ กี่โมงวานเลยเจ็ดแปดเก้าเก้าโมงวานเลย นี่มูติทริปแล้วไม่ได้กินได้สักทีไม่ใจว่าอีกินนะคือบอกว่าไม่ต้องทำอะไรได้ไม่ต้องมีได้แต่ว่าแต่ว่า
ไม่ค่ะ
ไม่สิบเก้
ไม่ค่ะ
วันนี้กันนี่
มุตาไม่ไปจีมุตาไม่ไปจีมุตีมาจีมุตีมาจี
มัดเดี๋ยวว่าบ้าว่ะนี่เนี่ย
อืม
แล้วนี่ต้นอย่างปลูกผักเลย
ได้วันแล้ว
โอ้
นี่เร็วเลยเดี๋ยวตอนอย่างงั้นนี่
นู่นว่าไปเลยนะเดี๋ยวว่าหน่อย
มาดูรายการเรื่องน้ำมันเป็นของแกเป็น
จะลูกกี่คนนะ
ลูกต้นกี่คนยาย
ตากี่คน
ลูกห้าคนแต่ยิ่งห้าใจ
ถึงคนนี้จะโน่นนี่ยิ่งง่ายใจนะ โอ้แกต้องล้วน
อาคนนั้นยิ่งง่ายใจอ่ะ
ถึงคนนี้แต่นี้คนยิ่งกับคนใจเดินลังนี้ ลังนี้ลูกยิ่งกับลูกใจ
ย่างกรบ
ต่างลังนี้โยต่างยิ่งต่างลูกยิ่งลูกใจ
ลูกไปลูกไปมันยิงเราก็เก่ง
ลูกเองกันใจ
จ้าจ้า
เอ้ยไม่แต่แกบอกว่ายังยังกลบมันไม่ปลื้อ
กรบเลยนะ
แค่มันเนี่ยลูกไปกับลูกเองนะ
ลูกไปก็ลูกเอง
ครับผมนี่นี่คือความเข้าใจ
ลูกไปก็ลูกเอง
ครับครับ
ลูกเอ้ยก็ลูกเอง
ได้ไปโลกันหน่อบ้านก็ยุ่งให้รู้จักแต่
มันมันมัน
ลูกอันที่คนยิ่งอาใจฮะ
เรื่องรู้จักกันหัวตั้งแต่
ผมจนใจหลาวเลย
ตนาปงตาม
จนจนเลี้ยงลูกหรือลูกตั้งของลุย
นี่นะพงหนังนี่ก็ได้
จนเลี้ยงลูกหรือลูกตั้งของลุย
เอาแหลกลุงมันไม่เกี่ยวไรอูด
นี่เนี่ยก็หนาโยยืนได้ต่อได้ดูดูดูไหมนี่นี่
ยาก็ไม่ได้กิน หลักเกิดไรก็เจ้า
ซึ่งเตือนเด็กรู้รวยเลยกันนะ
รวย
อ๋อครับเราถ้าไม่รวยลูกเป็นคนอยู่พื้นเนาะ
เออ หลักหน้า เลยล่ะไว้หลงเนี่ยนายกูนี่ กูน้าที่ตา
มาหลงแค่ก็กินน้ำเย็น
ซึ่งซึ่ง ซึ่งตอนนี้ลูกกันทิพย์ยังกันทิพย์นะ
นั่งกันทิพย์
ยังเป็นหยีทิพย์เลยนะ
ลูกไปกันเลย
ครับ
ลูกไป
ลูก เออตึ้งตึ้ง
ไปลูกเอ้ยไรก็
ตึ้งตึ้งลูกลูกเดินเนี่ยมาเยี่ยมเดินอยู่บ่อยนี่นะ
มาเยี่ยมบ่อย
ก็เดินออกจากก็ดีเดินอยู่นี่ก็เดินเนาะ
ก็เดินมา
มาพื้นนี่นะเอามาใจเดินนี่เลยจบดีเดี๋ยวกระบุญหมากหมากเลย ครับครับ ตึ้งใต้เล่นะใต้เล่ก่อยก้าวไปเล่ในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ให้เด็กมันเปิดได้เลยได้เลยอย่ารบกวนน้อง นี่แต่จะถามแต่จะคุยกับคุยกับคุยกับแม่นี่
ค่ะ
แกแกแกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กำเนิด
ตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะ
ตั้งแต่เกิด
พารักษากันเหนื่อยได้ได้แค่นี้
ไม่ไม่ก็ไม่เป็นไร ช่วยได้ก็ช่วยช่วยกันไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่กล้องกล้อง
ขอบคุณค่ะ
ใช้วันเดินไปโจได้เลยพี่
ค่ะ
พี่กันกินข้าวได้กินได้ไหม
กินข้าวต้มแต่ถ้าข้าวแข็งจะสำลัก
ต้องป้อนต้องป้อนประจำ
ป้อนคือทำให้ทุกอย่างคือทำอะไรไม่ได้เลยช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ว่าต้องต้องเรียน ข้อเบียร์ได้ไม่มากอย่าเบียร์เราปะพ่อก็ กัน
พี่ปัดเดินอย่างอย่างอย่างเบิบอยู่ไว้เลยยังไง เดี๋ยวไปเจ้าเราร่วมเพิ่งไม่นานที ฮะโอ้ยเจ้าเจ้าแล้ว
ได้หรือว่าไปโอ้โหว่าไปเราเปิดแล้ว เป็นของเรียน เกินวันไหนเนี่ย อ๋อ รับตัวตรงนี้ก็แล้ว
เออ ตา ตาไม่ใจนี่
แต่ผมมั่วลำปีนะ ไม่มีว่าข้าว
ยอมไม้ป้อมือ
ที่เบียร์เดิน ที่เบียร์
หลายปีแล้วลูกหลาย
เกินเกินปีได้
เออ
เกินปีได้
ตาจังหวะ
เจ้งหวะ
จังหวะก็จำไม่ได้รู้
เจ็ดสิบแปด
แปดสิบแปดหรือเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
น้ำเขียน สองห้า หก สิบสองหกเจ็ดสิบสอง แปดสิบพอดี
ไม่ตึงเจ็ดสิบแปดปีเลย
อันปีกาไม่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 
นานนานนานไม่ก็ตีนะลูก
แปดสิบ
เจ็ดสิบแปด
มาเอาเอาเอาตีอันนี้เอาตีเคย
ปีอันแล้วเมย์เดี๋ยวเรารู้ก็แล้ว
อืม
แปด
ไม่ใช่ปีกา
ไม่จ่าย
ปี
อ๋อ
แต่เจ็ดสิบแปดปี ที่ไม่ตึง
เข้าหาตุ้งเลย
จำไม่ได้แต่รู้ว่าเจ็ดสิบแปดปี
นับจากอะไรกันจำไม่ได้ นับจากบัตรประชาชนหรือว่าจากอะไร
นับจากบัตรประชาชน
เอออันพอมีหลักฐานนี้
เจ็ดสิบแปด
เออเรารอ
เอาบอดรอเลย
อันปีกาตรงกับแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดกเก้าก็เก็บปูน
ปีคุณ
ปูน
ยังไหม
ไปห้องน้ำที่ห้องน้ำไหม
เอาน้ำอันมาเอาน้ำ
เป็นมันขึ้นเป็นเยี่ยมช่อง
ไม่มาหวังขึ้น
อ๋อแบบนั้นเนี่ย
อันนี้
มันตัวคัด
เจ๊ไปไหนแล้วไปแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
กินจากการเลย
เนี่ยกิน
ได้เรื่องรู้จะเป็น
กับผู้ใหญ่ยวนรู้จักไหม กับผู้ใหญ่ยวนรู้จักไหม รู้จักไหมแต่มันโยนเรือผู้ใหญ่ยวนนั้น
เยอะกว่านั้นนะกันเดียวนะ
ต้นกับตาปั้นเราก็ปั้นเอง
จำได้ไหม จำได้ไหมนี่ จำไม่ได้ เออ นี่
ไม่มันบังบังอ่ะเข้ากันทุกคน
โอ้ไม่เดี๋ยวนะปอง
นี่นี่เดิน
มันเนี่ย นะปองเนี่ย
เล่เล่เล่ดีดิ
จำได้กี่คนเลยที่คนนี้จำได้ไหม
ตอนนี้เก๋ๆจำได้แล้ว
เอาขึ้นมาตำบลก่อน
นี่นะ
ก้าวไป
บ้านนี้หนักมากดีว่าล็อกแต่ว่าไม่ได้เลย
คือดังไปดิ
โอ้ยแต่คุณเอาลุงตาไม่รู้เนี่ยไปนะ
ขึ้นนู่นนะ
ไปน้ำใส่กันแล้ว ออกซิดแล้ว แน่นอนเลย
น้
ยกดี
เออตกลงบ้านบ้านปลาแดงใช่ไหมปลาแดงโอ้อยู่ใต้นู่นแต่เดียวได้นู่นเลยนะแต่เดียวเราบอกแล้วแต่เรารับบ้านไหนด้วยเราเลยแต่เดียว โอ้ต่างนู่นเลย
ประตูเราอยู่
จ้า
ไปมู่ไป
ไม่ไม่รถไปมู่แวตีคน
ใช่วันนี้มาหลายมู่เลยนะ
หลาย
มู่
มู่จะมู่
ก็ตัวเยอะยังมู่เราไม่ต้องไปนู่น
จะไม่ต้องเข้านู่น
เดี๋ยวตื่นเราไม่ต้องก้าวไปนู่นเลยบอกจากนั้นก็คือไปนู่นเลย
ไม่เราเราจันจอกจากนี้เรารับแต่เดี๋ยวดูออกไม่สู้ไปจัดการ
นั่นจะกันเรียก
เราไม่กล้าเลยได้ด้วย
ไม่กล้าเลยได้นู่น
ว่ารถแรงเลยได้นู่นแต่เดียว ไหน
ถึงมาบอกว่าขึ้นแล้วขึ้นรถไปเรารถไปเราไปรถเราตรงนี้เป็นป่าล็อก
เราก็อยู่แก
ไม่จะเอาไว้
ไม่จับนวดเลยบอกไปเป็นระดับปลาลืมเลย
ก่อนเราไปกินตรงนี้นะ
วัดความดันนะ วัดความดัน.